ขณะนี้ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าประเทศเดียวในภูมิภาคตะวันออกกลางที่มีอาวุธนิวเคลียร์ที่มีหัวรบนิวเคลียร์นี่ก็คือประเทศอิสราเอล นะครับอิหร่านเนี่ยตามการตรวจของ ไอ เอ อี เอ เนี่ยนะฮะ อิหร่านยังยังยังไม่ยังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นที่จะสามารถที่จะผลิตอาวุธได้ นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในเรื่องของการทำสงคราม นิวเคลียร์เนี่ย มันอาจจะมีน้อยมากในกรณีความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางนะเว้นเสียแต่ว่า มหาอำนาจฝ่ายอื่นๆอย่างเช่นรัสเซียหรือจีนอย่างเนี้ยนะฮะจะมอบ หัวรบนิวเคลียร์ให้กับอิหร่านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ก็ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ต้องต้องมานั่งประเมินกันใหม่ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมมองเห็นและมันอาจจะเป็นอันตรายในอนาคต ข้างหน้าก็คือว่าเมื่ออิสราเอลและสหรัฐอเมริกากดดันอิหร่าน อย่างนี้นะครับแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันโดยตรงในช่วงที่ผ่านมานะครับมันทำให้เป็นสถานการณ์ที่บีบให้อิหร่านเนี่ย ต้องคิดหาวิธีการในการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ให้ประสบความสำเร็จ นะฮะผมเคยถามกับผู้นำในระดับสูงของประเทศอิหร่านว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิหร่านเขาต้องการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ นะฮะ ระดับ นักวิชาการอาวุโส ของอิหร่านเนี่ยแกก็ตอบชัดถ้อยครับชัดคำครับในยุคนั้นสมัยนั้นเมื่อประมาณสิบปีก่อนแล้วเนี่ยนะฮะคุณอิกครับเขาบอกว่าไม่ได้เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะว่ามันขัดต่อหลักการทางศาสนาและศีลธรรมของเขา นะเพราะว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะมันจะทำลายล้างไอ้ สิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้ประชาชนคนบริสุทธิ์จำนวนมากเนี่ยเสียชีวิตถ้าหากว่าใช้อาวุธนิวเคลียร์นะเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยทางศาสนาของผู้นำของอิหร่านเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ไม่ได้นะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเวลาเวลาผมมาดูข่าว ติดตามใกล้ชิดกับ แหล่งข่าวของประเทศอิหร่านเนี่ยปรากฏว่ามันมีการพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนคำวินิจฉัยทางศาสนา นะพยายามคือคือตอนนี้ต้องรอดูผู้นำสูงสุดของอิหร่านคนเดียวนะฮะถ้าแกบอกว่า วันนี้เราสามารถที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางภัยคุกคามที่สำคัญอย่างนี้ผมคิดว่าอิหร่านเนี่ยสามารถจะคงจะเดินหน้า พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ถ้าหากว่าผู้นำสูงสุดบอกอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยทาง ไอ เอ อี เอ เขาก็ออกมาพูดในหลายครั้งแล้วตั้งแต่ในช่วงที่ ช่วงมีการทำข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างโอบามากับ กับอิหร่านนะครับรวมถึงประเทศยุโรปอีกบางประเทศสหประชาชาติด้วยนะนะเขาก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยอิหร่านเนี่ย มีศักยภาพ สามารถที่จะผลิตอาวุธได้แต่ว่าเขายังไม่ทำนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเขาจะทำเนี่ย มันคงไม่นานมากนักใช้เวลาไม่นานมากนัก นะฮะเพราะฉะนั้นสถานการณ์อย่างนี้ในช่วงเวลาที่อิสราเอลและ สหรัฐอเมริกากดดันอิหร่านอย่างหนักเนี่ยผมคิดว่าอิหร่านอาจจะ คิดใหม่ทำใหม่แล้วก็พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายพออิหร่านมีซาอุดิอาระเบียก็อยากจะมีนะตุรกีก็คงอยากจะมีเหมือนกันประเทศใหญ่ๆในภูมิภาคตะวันออกกลางก็อยากก็อาจจะมีแล้วเราก็ทราบดีว่าตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นดินแดนของความขัดแย้งมายาวนาน นะฮะ มันอาจจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในอนาคตอัน อันใกล้ก็ได้อย่างเนี้ยเป็นต้นคือมันเป็นเรื่องที่ น่ากลัวนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เรา คาดหวังก็คือว่า จะทำให้ตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของการปลอดอาวุธนิวเคลียร์ นั่นหมายความว่าแม้แต่อิสราเอลเองก็ไม่ควรที่จะมี หัวรบนิวเคลียร์หรือการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นะครับ
มีอีกหนึ่งข่าวนะครับ ที่บอกว่าอิสราเอลนั้นไปบุกซีเรียนะครับ วิธีคิดของเขายุทธศาสตร์ของเขาคืออะไรเหรอครับ แต่ก็มีข่าวบอกว่าฐานทัพอิสราเอลเองก็โดนถล่มอยู่เหมือนกันในทางตรงข้ามนี่เท่ากับว่าเป็นคู่ที่สูสีหรือไม่อาจารย์มองอย่างไรใครได้เปรียบ
คืออย่างนี้ครับ อิสราเอลเนี่ยได้ใช้ปฏิบัติการทางอากาศไปถล่มโจมตีซีเรียมานานแล้วครับนับตั้งแต่เริ่มต้นของสงครามกลางเมืองซีเรียละ นะครับคือ คือสงครามนั้นเนี่ยเป็นสงครามที่ ฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะโค่นล้มระบอบบาชาร์อัลอาซาด ในประเทศซีเรียแต่ว่าเผอิญที่ระบอบบาชาร์อัลอาซาดเนี่ยเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับประเทศอิหร่าน นะฮะแล้วก็อิหร่านเองก็ก็มีกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ที่อยู่ทางเลบานอนด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อจะมีคนโค่นล้มระบอบบาชาร์อัลอาซาดเนี่ย อิหร่านจึงไปวางขุมกำลัง นะฮะแล้วก็ เรียกร้องให้ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเข้ามาช่วยค้ำจุนระบอบบาชาร์อัลอาซาดด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นหลังสงครามกลางเมืองซีเรียเนี่ยเราจึงเห็น ทั้งการเคลื่อนไหวของกองกำลังของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ในประเทศ ซีเรีย นะแล้วก็ ไอ อาร์ จี ซี ของประเทศอิหร่านก็เข้าไปมีอิทธิพลบทบาทอยู่สูงมาก เคียงคู่กับทัพทัพของรัสเซีย นะครับแล้วก็ไอไอกองกำลังที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านพวกนี้รวมถึง ไอ อาร์ จี ซี กองกำลังของอิหร่านอะไรต่างๆก็อยู่ประชิดกับดินแดนที่เรียกว่าโกลานไฮ ซึ่งดินแดนโกลานไฮนี้ของซีเรียเนี่ยนะฮะถูกอิสราเอลผนวกเข้าไปเรียบร้อยแล้วเป็นส่วนหนึ่งของประเทศของอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอิสราเอลถึงแม้ว่าไม่ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามกลางเมืองในประเทศซีเรียเลยแต่ว่า ด้วยความที่มันมีการเคลื่อนไหวทางการทหารของอิหร่านแล้วก็ของฮิสบุลลอฮ์ในประเทศซีเรียเนี่ย เอ่อแล้วมันก็มีการการการแลกเปลี่ยนการขนส่งถ่ายเทอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะอิสราเอลจึงเข้ามาถล่มโจมตีในประเทศซีเรียด้วย นะฮะเพื่อที่จะ ขัดขวางไม่ให้ ฮิสบุลลอฮ์และก็อิหร่านเนี่ย ได้พัฒนากองทัพหรือ ความเชี่ยวชาญทางการทหารของ ของของของพวกนี้เนี่ยนะฮะที่มันอยู่ประชิดติดดินแดนของประเทศอิสราเอลนะฮะเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้พันธมิตรของอิหร่านซึ่งเป็นกลุ่มกองกำลังติดอาวุธในซีเรียหรือแม้แต่ในประเทศอิรักเนี่ยตอนหลังมันก็พัฒนาศักยภาพ มากยิ่งขึ้นนะคือกลุ่มกองกำลังเหล่านี้เนี่ยได้ประสบการณ์จากสงครามกลางเมืองเป็นสิบสิบปีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะตอนนั้นตอนนี้เนี่ยกลุ่มพวกนี้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเราจึงเห็น อิหร่านเนี่ยก็เข้าไปถล่มโจมตีทางอากาศ นะครับในดินแดน ประเทศซีเรียอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้คือ คำตอบนะครับแต่ว่า ถามว่าไอ้กองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในซีเรียหรือในประเทศอิรักเนี่ย จะไปเทียบกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ได้หรือไม่นะผมคิดว่าคงยัง นะฮะคือยังเป็นกองกำลัง เล็กๆที่เป็นกองกำลังท้องถิ่นไม่ได้ใหญ่ไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะไปต่อกรกับอิสราเอลหรือสหรัฐอเมริกาหรอก นะแต่ก็ว่าก็สามารถที่จะยิงโดรนหรือว่ายิง ยิงจรวดอะไรต่างๆเข้าไปในในประเทศอิสราเอลได้ นะฮะคือคือสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ ผมคิดว่าอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังต่อสู้กับ ไอ้กองกำลังติดอาวุธฝ่ายต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะซึ่งผุดขึ้นมาหลังปรากฏการณ์อาหรับสปริงเนี่ยเยอะเลย นะครับอันนี้ก็เป็นเป็น เป็นภาพรวมๆที่ อยากจะฉายให้พวกเราเห็นนะฮะ
หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนั้นว่าจาก อิหร่าน การเลือกประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้มีท่าทีอย่างไร ผมก็จับกระแสดูนะครับจับกระแส อันดับแรกก็คือดูปรากฏการณ์ที่อยู่ภายในของอิหร่านก่อนนะครับก็คือดูกระแสของผู้นำสูงสุดของอิหร่านว่าได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ก็พอหลังจากนั้นการเลือกตั้งพอรู้ว่าได้โดนัลด์ทรัมป์ เป็นประธานาธิบดี อย่างแน่นอนแล้วเนี่ยนะครับก็ผู้นำสูงสุดก็ออกมา พูดเป็นก็เรียกว่าการ ก็เรียกว่าสื่อสารทางการเมืองนะครับของอิหร่านเนี่ยบอกว่าเราไม่เห็นถึงความแตกต่างของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนได้รับการเลือกตั้งนะครับคือต้องการชี้ว่าไม่ว่าจะเป็นรีพับลิกันหรือว่าเดโมแครตก็ตามไม่ได้มีความแตกต่าง แล้วก็เราไม่สนใจว่าใครนั้นจะได้รับการเลือกตั้งเพราะว่านโยบายของเรานั้นมี มีการต่อต้านต่อสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมอ่ะนะครับประโยคตรงนี้นะครับ จุดยืนของเรา ก็คือต้องการที่จะ ปกป้อง ผลประโยชน์ของอิหร่านและก็ประชาชนของอิหร่าน ส่วนจุดยืนของสหรัฐอเมริกานั้น ต้องการที่จะ สร้างสงคราม และก็พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งอ่ะนะครับนี่คือ
อื้อฮือ
สัญญาณจากผู้นำสูงสุดของ อิหร่านนะครับแต่ว่ามันมีอีกประโยคหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผู้นำสูงสุดพูดว่า เหตุการณ์ที่ เราได้เห็นท่านผู้นำสูงสุดบอกว่าเราได้เห็นแล้วว่าสหรัฐอเมริกานั้น พยายามที่จะเรียกร้องสันติภาพอ่านะครับเรียกร้องสันติภาพแต่ว่า พวกเขานั้นได้กระหายสงคราม คุณไม่เห็นดอกหรือว่าเขาได้สังหารนายพลกอเซมสุไลมานีอ่ะนะครับได้ได้ได้พูดถึงเหตุการณ์ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นผู้ออกคำสั่งในการที่จะให้สังหารกอเซมสุไลมานีซึ่งในตรงนี้ผมว่าส่งสัญญาณทางการเมืองอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ ออพอดูท่าทีของอิหร่านอย่างนี้นะครับทำให้ ได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่อิหร่านต้องการที่จะส่งสัญญาณทางการเมืองไปยังสหรัฐอเมริกาก็คือว่าอิหร่านนั้น ไม่ ก็เรียกว่าไม่สนใจใยดีกับนโยบายใดๆของสหรัฐอเมริกาที่ พูดถึงในการหาเสียงของแต่ละพรรคหรือของโดนัลด์ทรัมป์พูดง่ายเพราะว่าเราได้ยินว่าเราก็ได้ทุกสื่อเขาสั่งรายงานใช่ไหมครับว่าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะ กลับมาครั้งนี้ก็เรียกโดนัลด์ทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยจะสร้างสันติภาพ ก็เรียกว่าจะ สงครามนั้นจะไม่ให้เกิดขึ้นให้ให้ยุติลงไม่ว่าจะในรัสเซียยูเครนหรือในตะวันออกกลางก็ตามระหว่าง อิสราเอลกับกาซาก็ตามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นสัญญาณของอิหร่านแล้วก็กับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ นักวิเคราะห์ก็พยายามที่จะพูดถึงในในในตรงนี้อย่าง ด้วยกันสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือว่าพยายามที่จะบอกว่า nature ของทรัมป์เองก็คงไม่แตกต่างกับสี่ปีที่ที่ผ่านมาตอนที่เป็นประธานาธิบดี ครั้งแรกนะครับ ในปีสองพันยี่สิบนะครับ อาจจะ มีความกล้าวความเป็นตัวตนของตัวเองนั้นยังคงเหมือนเดิมนะครับ อีกทัศนะหนึ่งบอกว่าไม่จากประสบการณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ที่เห็นแล้วว่า สี่ปีที่ผ่านมาทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ผลประโยชน์ที่บอกว่า อเมริกา first เนี่ย อเมริกาต้องมาก่อนเนี่ยไม่ได้ตอบสนองกับนโยบายที่ได้หาเสียงเอาไว้ ดังนั้นเป็นไปได้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ทบทวนว่าการที่จะให้ สหรัฐอเมริกานั้นมีความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหรือ สหรัฐอเมริกาต้องมาก่อนเนี่ยก็คือต้องเลือกว่าจะต้องไม่ไปยุ่งกับกิจการภายนอกหรือว่าสงครามภายนอกอีกต่อไปแต่ว่ามองสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ภายในให้มากกว่านะครับในตรงนั้น เมื่อเราเห็นใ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 นสัญญาณอันเนี้ยก็ มุมหนึ่งก็ได้เห็นนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็พยายามที่จะเรียกร้องนะครับเรียกร้องให้ เรื่องที่ได้ได้ได้เป็นสัญญาประชาคมเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นวาทกรรมว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ตามนะครับที่พูดถึงเนี่ยก็เป็นแต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดโดนัลด์ทรัมป์ไม่ให้รายละเอียดว่าจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะยุติสงครามรัสเซียยูเครนหรือในตะวันออกกลางเนี่ยแต่ว่านักวิเคราะห์ก็พยายามที่จะบอกว่าสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์พูดอย่างเนี้ยนะครับต้องการที่จะ ให้เขาเรียกว่าเป็นนโยบายทางให้ให้คลุมเครือเพื่อต้องการที่จะให้กลุ่มก้อนที่ต่อต้านเนี่ย ไม่สามารถที่จะต่อต้านกับสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำ ต่อไปได้ อีกประการหนึ่งสำหรับ กลุ่มก้อนที่สนับสนุนก็จะได้สนับสนุนเขาต่อไปในการที่จะให้เห็นว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีความชัดเจนเพียงแต่ว่าในรายละเอียดนั้นยังไม่มีนะครับ ดังนั้นในตรงนี้นะครับผมมองว่าสำหรับทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจอยู่ที่ในตะวันออกกลางนะครับกับอิหร่านก็ดี สัญญาณล่าสุดถ้าเราเห็นนะครับวันนี้รู้สึกว่ามีการเรียกประชุม โอ ไอ ซี นะครับการประชุมฉุกเฉินเป็นครั้งที่สองนะครับซึ่ง อิหร่านได้ส่งรองประธานาธิบดีคนที่หนึ่งนะครับ ไปประชุมแทนประธานาธิบดีที่กรุงริยาดและก็ เพเซเชียนนะครับประธานาธิบดีของอิหร่านเองก็ต่อสายถึง เอ็ม บี เอส ด้วยนะครับว่าเป้าหมายหลักของการประชุมฉุกเฉินก็คือต้องการที่จะยุติ สงครามในกาซาและก็ในเลบานอนนะครับแล้วก็คุณอีกและก็ท่านผู้ชมถ้าเกิดตามข่าวเราเห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยคืนคืนวันที่สิบเนี่ยนะครับวันที่สิบเนี่ยเราเห็นข่าวของทางด้านอิสราเอลก็ ออกมา ค่อนข้างที่จะ เกือบที่จะ ชัดเจนว่า พร้อมที่จะรับข้อเสนอของการหยุดยิงใน เลบานอนนะครับ ในในในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดว่า เป็นเป็นจริงดังข่าวที่ปรากฏมาเนี่ยก็คงจะเห็น ว่าการ ที่จะหยุดยิงในเลบานอนอาจจะเริ่มก่อน กับการหยุดยิงในกาซาและกาซานั้นอาจจะเป็นเป็นบันไดขั้นที่สองนะครับแล้วก็ดูท่าทีของ สหรัฐอเมริกาเองนะครับที่ที่พูดถึงว่าข่าวก็พยายามที่บอกว่าการหยุดยิงในเลบานอนและก็ในกาซานั้นจะต้องให้จบก่อนวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ก็คือก่อนที่จะ พิธีสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับถ้าเกิดตรงเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยกับ สัญญาประชาคมที่จะให้สันติภาพเกิดขึ้นเนี่ย ที่จะยุติสงครามทั้งในตะวันออกกลางแล้วก็ใน ระหว่างยูเครนรัสเซียเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อาจจะส่งสัญญาณในการที่จะปรับตัวหลายๆประการของสหรัฐอเมริกาในยุคของทรัมป์นะครับก็เป็นไปได้นะครับในตรงนี้ซึ่งน่าสนใจในการที่จะนำมาวิเคราะห์แล้วก็ดูการ ย่างก้าวของสหรัฐอเมริกาภายใต้ของทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับ
กระแสข่าวในช่วงระยะเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับจะเห็นว่าอิสราเอลกลับมาดูเหมือนจะเดินหน้าถล่มอีกครั้งนะครับอาจารย์อาจารย์จับสัญญาณตรงนี้ยังไงครับ ในกาซานี่ดูเหมือนจะภาพเนี่ยหนักเลยแล้วก็เห็นบอกว่ามีมีนักรบฮามาสนี่ถูกสังหารไปเป็นร้อยรายเลยครับ
เอ่อ ครับก็ถ้าดูสัญญาณเนี่ยผมมองด้วยกันสอง สอง สองบทวิเคราะห์บทวิเคราะห์ที่หนึ่งก็คือว่า เอ่อ ในขณะที่เอ่อเนทันยาฮูเนี่ยได้เขาเรียกว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกได้ปลดเอ่อ อัฟคาลันนะครับออกจากรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีสงครามเนี่ยแล้วก็ตั้งรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นก็ได้ที่ต้องการที่จะ ลดกระแสที่บอกว่า รัฐมนตรีสงครามหรือรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่เนี่ยก็มีความกล้าวไม่น้อยไปกว่ารัฐมนตรีคนก่อนนะครับดังนั้นแผนในการที่จะรุกคืบในการที่แสดงความ เขาเรียกว่าทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าฮามาสนั้นสิ้นซากนั้นจะต้องให้บรรลุผล เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของ อิสราเอลที่ตั้งโดยเนทันยาฮูเนี่ยเป็นสายเหี่ยวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเป้าหมายมีมีอุดมการณ์เหมือนกับเนทันยาฮูก็คือการปราบ ฮามาสให้สิ้นซากดังนั้นเป็นไปได้ว่าการ รับ ตำแหน่งใหม่นะครับของรัฐมนตรีสงครามหรือรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนั้นก็จะต้องโชว์พาวโชว์ศักยภาพตัวเองในการที่จะสร้างให้เห็นว่า ประชาชนของตัวเองนั้นมีความมั่นใจกับการนโยบายของ เนตันยาฮูในการปราบฮามาสนั้นให้สิ้นซากนะครับ ประการที่สองอาจจะมองได้อย่างนี้หมายถึงว่า สัญญาณของการที่จะ ยุติ สงครามเนี่ยยุติการหยุดยิงในกาซานั้นค่อนข้างที่จะหนาหูขึ้นมามากแล้วนะครับด้วยกับกระแสของทั่วโลกแล้วก็กับสหรัฐอเมริกาที่ผ่าน ประธานาธิบดีโดยว่าที่ประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วง จังหวะนี้ต้องการที่จะ เร่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าความกดดันหรือเขาเรียกความรุนแรงให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อเป็นข้ออ้างในการที่จะนำไปสู่การเจรจาหาที่ลงระหว่างอิสราเอลกับ ฮามาส เพราะว่าอะไรครับคุณอีกแล้วก็ท่านผู้ชมเราเห็นว่า เมื่อวานเนี่ยนะครับ ผู้นำของฮามาสเนี่ยได้ส่งสัญญาณส่งสัญญาณไปยังกลุ่ม โอ ไอ ซี ที่เขาประชุมกันวันนี้ที่กลุ่มริยาดเนี่ยเรียกร้องให้กลุ่มประเทศอาหรับแล้วก็กลุ่มประเทศมุสลิมเนี่ยให้หาข้อยุติแล้วก็ให้แสดง ความเป็นพลังกับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในการที่จะปกป้องชาวปาเลสไตน์แล้วก็ ในการที่จะยุติสงครามในกาซาให้ได้นะครับดังนั้นในตรงนี้มันมันเหมือนกับว่า ทำให้สถานการณ์มันมันร้อนระอุเพื่อต้องการที่จะให้เกิดก็เรียกว่าการที่จะนำไปสู่การเจรจานั้นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้อีกวิธีหนึ่งของอิสราเอลที่ใช้ บทหนักต่อฮามาสอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือกับทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับหรือว่าใน เลบานอนก็ดีก็ยังมีการสู้รบอยู่ แต่ว่าในตรงนี้เราจะเห็นถึงศักยภาพของ ฮิสบุลลอฮ์เนี่ย ในการต่อสู้กันภาคพื้นดินเนี่ยอิสราเอลยังไม่สามารถที่จะ รุกคืบมากระชับพื้นที่ในของเลบานอนได้แค่เพียง ได้เลยนะครับจากจากจาก ดูถึงสถานการณ์ในตรงนี้นะครับดังนั้น จึงเป็นไปได้ว่าสิ่งที่อิสราเอลนั้นได้ กระทำในวันนี้แล้วก็การฉายภาพของการสงครามในกาซาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะนำไปสู่การเจรจาก็ได้นะครับเพื่อต้องการที่จะนำไปสู่การเจรจาที่หาทางลงให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับรอดูการประชุม โอ ไอ ซี นะครับวันนี้และก็พรุ่งนี้ว่าจะมีแถลงการอะไรร่วมกันนะครับกดดันอิสราเอลได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ เปลี่ยนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณอีกจำได้ตอนที่อิสราเอลได้ถล่ม ไปยังกรุงเตหะรานกรุงอิหร่านเนี่ยซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นประเทศแรกที่ออกมาประณามอิสราเอลด้วยซ้ำดังนั้นท่าทีของโลกอาหรับก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวต่อต่อต่อ ต่อ ปาเลสไตน์นั้นมากยิ่งขึ้นเสียงที่พูดถึง two state solution เนี่ย สองรัฐในในในปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยก็ดังมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นดูสัญญาณของ โอ ไอ ซี พรุ่งนี้ว่าจะมีแถลงการร่วมอะไรกันนะครับ